สวัสดีครับ เอฟ ซี จอนนี่มือปราบอินดี้ Channel ที่เคารพรักครับ วันนี้ครับกับสุดยอดนะครับกับมาย้อนอดีตกันหลาย ๆ ท่านอาจจะเคยเห็นนะครับ การแข่งขันนัดหยุดโลกในรอบ สอง ปีที่ผ่านมาแล้ว รอบนี้เราไม่ได้ยังไม่มีการมาทุบสถิติกันเลยนะครับ วันนี้ครับณที่เดิมสนามเดิมลู่วิ่งเดิมนะครับ นะครับห่างไปประมาณเมื่อ สอง ปีที่แล้ว มีการแข่งขัน หนึ่งร้อย เมตรชายนะครับสามคนระหว่างเซียงเพลเมืองสกลนะครับปองจ้วเดอะซีรีส์และสาธิตตายต่ำนะครับมาวันนี้นะครับเราย้อนกลับมาในบรรยากาศเดิมๆแต่ผ่านมาเมื่อเกือบสองปีนะครับมาแล้วครับขออนุญาตแนะนำตัวนักกีฬาทั้งสามท่านครับท่านแรกสาธิตตายต่ำครับ ท่านที่สองเซียงเพลเมืองสกล
สวัสดีพี่น้องครับผม
นะครับท่านที่สามปองจวดเดอะซีรีส์
สวัสดีครับ แซมสองสมัย
และกรรมการยังเป็นท่านเดิมครับมาครับกรรมการนะครับ กรรมการนะครับส่วนผู้จับเส้นชัยนะครับอาจารย์โจ
เช่นจัง สวัสดีครับผม
จวดเดอะซีรีส์นะครับมาครับวันนี้ ท่านยังจำได้ไหม หากท่านใดเคยดูนะครับครั้งนั้นนะครับเมื่อเกือบสองปีที่แล้วนะครับนะครับท่านจะจำได้ดีเป็นการต่อระยะทางสามช่วงระยะนะครับโดยมี อาจารย์เชนเป็นคนตัดสิน วันนี้นะครับเหมือนเดิมมากล้องมา
บักได้แพ้เมื่อเนี่ยเสียเหล่าสุดหนึ่งนะมึง
มา เอาตรงนี้เลยครับ นะฮะ
สาธิตมึง อ่ะ
นะครับเส้นชัยจะอยู่ตรงนี้
ครับ
อ่าเส้นชัยจะอยู่ตรงนี้
มานัก
นี่ครับอาจารย์เชนนะครับกับอาจารย์โจอาจารย์โจเป็นคนปล่อย
มา
เเป็นคนปล่อยตัวนะครับเส้นชัยอยู่ตรงนี้นะครับนี่นะฮะเชนนะครับกล้องจับมานี่คือเส้นชัยนะอ่าเส้นชัยนะครับอ่ารอบนี้นะครับ รอบที่แล้วคนที่ชนะคือใครนะรอบที่แล้ว
จัดป่อง
อาจารย์ป่องใช่ไหมอาจารย์ป่องเป็นคนชนะนะครับ เสียงแพ้วได้ที่สองและสาธิตได้ที่สามมารอบนี้นะครับมาลุ้นกันว่าใครจะได้ที่หนึ่งนะครับเป็นการต่อระยะทางเหมือนเดิมกล้องมานะครับกล้องแพนมานะฮะนะฮะ
มามาเจอกันรอบนี้
อ่า เสียงเพลว
ครับผมลูกพี่
อ่าสาธิตยืนตรงนี้ก่อน อ่ากรรมการอยู่เสื้อดำนะครับกรรมการอยู่เสื้อดำ
โอ้ยต่อไก่โพดต่อไก่โพด
อ่า เสียงเพลวมาตรงนี้อ่า อ่าเสียงเพลวตรงนี้
ที่แซมแซมแต่ละขอกระแซมหันวัน
อ่าหวังว่ามาตอนรอบนี้ไปไหนคาดคาดหวังว่าไง
โอ้ยลูกพี่ หายใจสองวิต
แม่เนาะอาใช้สองวินนะ
ครับผม
เออคิดว่า เอาชนะสาธิตได้ไหมเนาะ
ซิวซิว
รอบนี้น่าจะล้มอาจารย์ป่องได้ไหม
โอ้ยสบายครับให้กิโลดิเศร้าทาดิ
อ่านะครับ แล้วรอบนี้เสียงเพลวอยู่นี่นะครับ
ครับ
มาอาจารย์ป่องนะครับอาจารย์ป่องนะครับรอบนี้นะครับ รอบที่แล้วได้อันดับที่เท่าไหร่ครับอาจารย์
ที่หนึ่งครับ
ที่หนึ่งนะครับ
ครับ
รอบที่แล้วอาจารย์ป่องได้ที่หนึ่งนะครับ
มึงละบักสาธิตเจอกู
รอบนี้จะทุบจะทำลายสถิติตัวเองได้หรือไม่มาครับอาจารย์ป่องมานี่ครับ อาจารย์ป่องมานี่ครับ อาจารย์ป่องมานี่ครับ อาจารย์ป่อง
ห่วยเครียดเครียดบาปเราเถอะลูกพี่ เครียดบาปเราแท้
ไกลไปหมดวะ
โอ้เห็นบาปเราโพด
ไกลไปหมดวะ
เอาดีนะครับ
เออ
ต่อให้ครับต่อให้
เออ
ต่อให้ครับ
เออต่อไปหมดวะ
เนี่ยครับ
อ่าเอาตรงไหน
นี่นะครับ
ตรงนี้เนาะ
ครับ
อ่าตรงนี้เนาะอ่า
แมวขี่ไก่โป
ระยะนะครับเป็นการต่อระยะครับขาสั่นอยู่ถ่ายมู พี่น้องเอ้ยมาถามเบิ่งเอาเด้อว่าบุญบังเบิ่งบังบังบุญเบิ่งบักอ้วนครับเออสู้ไปเบิ่งกันแน่บุญ
พร้อม
ยังยังยังเออปองมาสัมภาษณ์ปองหน่อยนะครับ เป็นไงรอบนี้มึงมันใจร้ายมันไหน
มันใจคือเราครับร้อยเปอร์เซ็นต์คือเราครับ
คือเก่ามันวะ มาลุ้นกันนะครับพวกท่านคงมีคำตอบในใจนะครับว่าใครจะคือผู้ชนะนะครับอ่าใครจะผู้ชนะนะครับเดี๋ยวอาจารย์โจไปช่วยจับอ่าจับกับอาจารย์เชนนะครับอ่านะฮะอ่ะปองอยู่นี่นะ
ครับ
มาต่อให้กี่ก้าวเดี๋ยวนะไอ้นับก้าวกัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดเก้านะครับนี่เป็นอาจารย์ปองนะครับส่วนเสียง <laughs> มึงไหวโหดิ
ที่หนึ่งให้เห็นลูกพี่
ฮะ
ที่หนึ่งให้เห็น
ที่หนึ่งเลยเนาะ
แมน
ไหวเนาะที่หนึ่งเนาะ
สบาย
สบายเนาะ
งานหนึ่งประเทศหนึ่งเตะกรถ แซมสกลนครสองปีซ้อน
มามา
เป่ายาง
มามาลุ้นกับ <laughs> ว่าที่แชมป์
โอ้ยมันก็ไก่พ่อลูกพี่เจ้าเห็นมาพ่อมันไก่พ่อแน่น
ไก่หมดวะ
สามเก้าเอาสามเก้านะเอา
ไหว
สามเก้าฮอด
ไหวไหววะ
ไหว
โอ้ยบ่ไหวบ่ไหวก็ไปตายแล้วลูกนั่น
ไหววะไหวไหวเนาะ
ไหว
เอาเขาเสียงเพียวว่าไก่พวดทุกท่านถอย
โอ้ยไก่โพด
ถอย
บอกกันเลย
ปอบตังมือ
ถ้ามันล้มลงมันก็ฮอดเส้นไส้ละหันมันแลนซ้ำ
เอา อ่ามันยังเออซ้ำนี่พอดีวะพอดีวะปองวะหายวะ
อีกสองเก้า
ข้างหน้าหรือข้างหลัง
ถอยหลังโว้ย
ถอยหลังอีกสองเก้าท่าน
ไปไปข้างหน้านะ
ไอ้ข้างหน้า
ว่าไรสองเก้าถอยหลังมา
เออเออ
ว่าบังเลย
เออ
เห็น
อ่าเอาตรงนี้เนาะเออ มาถ่ายมาถ่ายดูระยะครับกล้องนะครับดูระยะนะฮะอ่าดูระยะนะครับโอ้ย
โอ้ย
มันบอกมันไก่โพดมองนี่นี่ อ้าวสาธิตมาอีกสองเก้า
โอ้
เออ สองเก้า
เอาสิซะสาธิตลูกพี่เอาสิซะ
สาม เออ เออ
มึงเอาเงินกูไปซื้อเหล้าทาให้ จะให้กูกาแฟมือนี่ มึงเอาเงินกูไปซื้อเหล้าทารถห้าสิบบาทนั่น จะให้กูกาแฟมือนี่ โซดาน้ำสองขวด
ผมกวดมึงไหวเนาะ
เอามาเอาเงินไปซื้อเหล้ามาแล้วซะ หูซะตาเจ้าของแล้วหูซะตาแล้ว
กล้อง นะครับกล้องดูระยะนะครับถอยมาด้านนี้มาดูระยะนะครับกล้องมาดูระยะนะครับ ว่า อ่า
มือกองบักเดียมมึงเอาดีเด้อมึงเด้อ
อ่าถ่ายให้ดูระยะห่างนะครับ อ่า เห็นไหมครับอ่านะฮะระยะห่างนะฮะ
มึงบักสาธิตมึง
หนึ่งชุดต่อ สองต่อ มกวน กวนมึงตาด่างเลย
เฮ้ยแซมจังหวัดผู้นี่นี่
โอ้เพิ่นเบิ่งแต้มเฮาแต้มเก่า
สกลนครนี่
เอาถอยกล่องบ้างสิอ่าถอยกล่องบ้างสินี่เลยแซมเกาฟิตแต่ว่า แต่
แมน
แซมเกา
แมน แมน
ไอ้มันเห็นสาม เออ เออ
มันเห็นเส้นไส้พร้อม
เห็นสินใจความเนาะเห็นสินใจวะเห็นสินใจวะยังยังบ่เห็น
เห็นมันไก่โพดโอ้ยเสียเงินค่าเราเรากูมือนี่
อ่า อ่าจังจังแพนตอนมันแลนนะ
โอเคครับ
จังแพนตอนมันแลนเนาะ
โอ้ย
เออ
ขอบคุณมานอนวอเตอร์ครับ
อ่าเดี๋ยวครับมาเดี๋ยวจังถอยมานี่ยางมานี่ก่อนกล้องมาสัมภาษณ์นะ
สู้เขา เพื่อแท่นปูนกินเจริญเฮากับเสียคิงคอบะ
อย่าย้อนอย่าย้อนแสง สัมภาษณ์กรรมการกรรมการคิดว่าจังไหนครับรอบนี้ครับ
คิงคาบาโก
รอบนี้ผมว่า ไอ้สาธิตแน่นอนครับ
อาจารย์ดีเนาะ
กรรมการอย่าลำเอียงเด้ออย่าลำเอียงเด้อ
โอ้ย
เอออาจารย์คิดว่าผู้ใดครับคิดว่า
เที่ยวนี้ก็เทคนิคดีกับไอ้เซียงเพียวครับเที่ยวนี้เซียงเพียวครับ
เจียงเพียวนะ
เฮ้ย
เจียงเพียว
ไอ้เซียงเพียวครับ
ปกป้องเอาเออกล้องทางนี้ชัดปะทางไหนจะชัดกว่า เออ เออทางนี้จะชัดกว่าเนาะ
เห็นเห็น
อ่าเห็นระยะปะ อ่านะครับ <laughs> มามานี่ก่อนก่อนจะปล่อยนะครับรอบนี้จะเป็นรอบประวัติศาสตร์นะครับรอบนี้จะเป็นรอบประวัติศาสตร์เลยนะจะไม่มีการทุบทำลายกันอีกแล้ว
ครับ ครับ
นะเออวันนี้
โอ้โทษโทษ
ในรอบหลายปีผ่านมานะครับเกือบสองปีนะครับนะครับ <laughs> เรายังกลับมาหากันนะครับทั้งแก๊งนะครับขาดแต่แทนกกกล้วยนะฮะวันนี้น้องเชนน้องเซงเพลน้องป่องน้องสาธิตน้องโจทีมงานมารวมตัวกันอยู่ทุ่งนานะครับกับบรรยากาศโควิดนะครับก็เลยมาเจอหน้ากันนะครับในช่วงนี้นะฮะนะครับ <laughs> เอา
นอนแล้ว มันแล้วงานนอนทาน
สาธิต เข้าที่ไป เข้าท่าเข้าที่บริเวณท่าทางที <laughs> เข้าที่แบบนี้หัวเข้าเออหัวเข้าแบบนี้เออเข้าที่แบบนี้เออเข้าที่แบบนี้นะเออเข้าที่แบบนี้ โอ้กูเซฟเปลมึง มึงไงวะ
พ่อมาได้ลูกพี่
ฮะ
ขึ้นอะไรยันนี่ขึ้นอะไรยันนี่เบาหวานก็ขึ้นอะไรยันนี่
คือตา
เอาเงินเอาเงินไปซื้อเราไม่แล้วเลยบางนั้น
ตา ตามันคือคือเลย
เฮ้ยทีมจังหวัดผมเนาะเป่ายาง
ทีมจังหวัดไม่มาเคยเคยเป็นทีมจังหวัดประเภทกีฬาอย่าง
เป่ายางครับ
อย่าง
ตีกันหน่อยแพ้หน่อยอีก
โอ้ปองกับปุ่นบักว่าคุณกับฟิตพะโลเออ เออ เอาถอยมาทีนี้
เอาแล้วครับท่านผู้ชมครับ
นะครับเอาแล้วครับท่านผู้ชมครับณช่วงเวลาต่อจากนี้ไปครับ ย้อนกลับมาเมื่อเกือบสองปีที่แล้ว ปองได้เอาชนะเป็นอันดับหนึ่งเซียงเพียวอันดับสองสาธิตเป็นอันดับสามเมื่อสองปีที่แล้วตอนที่นาข้าวยังเขียวๆนะฮะวันนี้เราย้อนกลับมานะครับกลับมาบรรยากาศเดิมณลู่วิ่งที่เดิมนะครับ
ถอยไปเรื่อยถอยไป
กรรมการถอยไปเรื่อยอ่านะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับนะครับ ขอนำพาทุกท่าน เข้าสู่บรรยากาศการแข่งขัน
โอ้ยปวดขี่แล้วพวกกรรมการคือ
นะครับ หนึ่งร้อยเมตรชายเป็นการต่อระยะให้กับสาธิตตายต่ำนะครับ
โอ้ยตดกู
โดยมีเซียงเพ้วคนอ้วนเป็นคนที่สอง
โอ้ยปวดขี่ ลูกพี่
ปองจวดเดอะซีรีส์เป็นคนที่สามนะครับ
เร็วๆลูกพี่ปวดขี่ปวดขี่โอ้ย
มาดูกันนะครับเดี๋ยวผมจะให้สัญญาณฟังเนอะ
โอ้ยตดอีกนะ
เพราะไอ้บอกว่าเข้าที่ระวังเพราะคำว่าเพราะคำว่าไปจังแลน
ครับ ครับ
นะเพราะคำว่าไปจังแลนเนอะ
ครับ
อ่าณช่วงเวลาต่อจากนี้ไปสาธิตมั่นใจนะน้องเนอะ อย่าให้บักเสียงเพียวคุยทับได้เลย อย่าให้บักเสียงเพียวคุยทับได้เลย
มึงมึงนี่
โอ้ย
กรรมการถอยไปอีกอ่ะ
กรรมการมึงถอยไปอีก กล้องกล้องเข้ามาดูสาธิตใกล้ๆหน่อยครับ
โอ้ยขี่แตกแล้วกูบ้านนี่
กล้อง ก็
ถอยไปอีก มึงก็ถอยไปหอยประความนะ
แลนถอดลูกพี่ปวดขี้ เหม็นตด
เอานะครับ รอบนี้นะครับมาดูนะครับกล้องเอาให้ชัดๆนะครับไม่เห็นสามคนชัดๆนะครับ อ่า เข้าที่ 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 โอ้ยตื่นเต้นเว้ยกูก็ตื่นเต้นเว้ย กล้องชัดไหมชัดนะ เข้าที่ ระวัง บอกว่าจะเบา
โอ้ย
ยังไม่ได้ไป
โอ้ย
โอ้มันไวเลยสาธิตมันไวแห้งเลยสาธิตมันไวแห้งเลย
เฮ้ยมันไปเหรอ มันไปบ่ได้นี่
เข้าที่ ระวัง ไปโอ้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 
โอ้ย กูได้ที่หนึ่ง
ไอ้สาธิต เออ เออเออ
มึงเอามึงเอาเงินกูไปซื้อเหล้าซะ ต่อแม่มไก่โพดกู
ไปไหนมึง รอบนี้ที่หน่อย
โอ้ยกรรมการบ่มาล่ำอีหยังนี่
ใสใสใสมาก
ฮะ
โอ้ยอย่าว่าใส่
ใสมากนะ
ใส่อยู่ใส่เส้นไส้อยู่ใส่เส้นไส้นั่น
ใสมาก
ขนาดนะบอกว่าอีกไอ้นี่
เออโอ้
ให้สุกข่อยเมื่อกี้นี่
รอบนี้
โอ้ยออกตัวแห้ง
นะครับก็ ผลปรากฏว่าสาธิตชนะนะครับ ก็สุดยอดลายทำไรนะครับ นะครับก็ได้เข้ามาสุดท้าย รอบหน้าค่อยแก้มือใหม่จะหาโอกาสแก้มือใหม่ครับสุดท้ายนี้ครับขอบคุณหลายๆนะครับที่เขามารับชมคลิปเชียงเพียวมียังอยากจะบอกว่าทิ้งท้าย
ขี้โกงโพด อีเราลงไป อีเราลงไป
โอ้ยแล้ว ตอนนี้ไปไหนเออบอกใช่ไหมเนี่ยบอกใช่ไหมเนี่ย
เว้ย
ข่วยเอ้ย มึงหาเรื่องบอกชนะแล้วนี่
เออครับขอบคุณหลายๆนะครับที่เขามาเราชมคลิปนี้นะครับเนาะ
ห่วย กูบอก กูบอกแล้ว
อาหารสนุกสนานนะครับบรรยากาศแบบบ้านๆนะครับเนาะกับทีมงานน้องนุ่งจวดเดอะซีรีส์ขอบคุณเซียงเพียวเมืองสกล
แก้มือได้สิแก้มือได้สิแก้มืออยู่
ขอบคุณเช่นจัง ขอบคุณปองขอบคุณสาธิตตายต่ำนะครับขอบคุณทุกทุกท่านเอาไว้โอกาสเดี๋ยวแก้มือใหม่โอ้แชม
มึงไหวบ่เด่นนี่ มึงไหวบ่เด่นนี่ สิแก้มือใหม่เด้อ เอฟซีสนิทอย่าเสียแต่สาธิตนะเสียใส่เพียวน้ำก็จัดปองน้ำ รอบนี้ ชนะใสใส ใสใสใสกรรมการยุใสกูอยากถามไปนี่ โอ้
โอเคครับขอทุกท่านพบแต่ความสุขครับรอยยิ้มนี่ความสุขสนานนี่จากสาธิตตายตามเสียงเพียวป่องเช่นจังอาจารย์โจและจอห์นนี่มือปราบอินดี้นะครับ ขอทุกท่านพบเจอแต่ความสุขครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ